ทักทายคือเก่าค่ะ มื้อนี้ยายติ๋มก็พามาเบิ่งครัวโต๊ะจีนเฮาอีกคือเก่าเนาะค่ะ เฮาเฮ็ดโต๊ะจีนก็บ่มีหยังก็มีแต่คลิปโต๊ะจีนล่ะให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะ เฮ็ดงานนำแล้วก็ถ่ายคลิปไปนำเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ยายติ๋มบ่ได้ถ่ายเองเด้อค่ะ ใช้พ่อใหญ่นิดถ่ายให้เนาะค่ะ ยายติ๋มบ่ว่างยายติ๋มต้องเป็นแม่ครัวมื้อนี้เพราะว่าอันแม่ครัวอันบ่มีบ่มีคนซอยยายติ๋มก็เลยมาซอยแม่ย่าค่ะ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เบิ่งมื้อนี้เฮาก็มาออกอยู่วัดใต้ค่ะหรือว่าวัดอันชัยชุมพลเนาะค่ะ อยู่กาญจนบุรีเนาะ บรรยากาศในงานก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เป็นงานบวชจ้า แล้วก็เฮาอันแขกเพิ่นสิกินประมาณอันก่อนเที่ยงเนาะค่ะ ประมาณสิบเอ็ดโมงเฮาก็มาเตรียมงานแต่เช้าๆค่ะ ออกจากบ้านมาประมาณอันตีห้าตีห้าเฮาก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ มาจัดโต๊ะ มาเตรียมของอยู่งานนี่แหละค่ะ มื้อนี้แม่ครัวหน่อยยายติ๋มก็จะวุ่นวายจักหน่อยค่ะเฮ็ดผู้เดียวได้นี่สี่สิบห้าโต๊ะเฮาก็จัดหม้อกุ้งอบก็ประมาณนี้แหละค่ะ อืมมือกล้องก็ถ่ายวนไปวนมาอยู่นี่แหละเนาะเออ หันมาทางนี้แน่เอาหันมาแล้วเออ เห็นภาพบรรยากาศในครัวไปนำเนาะทางพุ่นก็จะซอยกันเฮ็ดแยกกันคันบ่แยกเฮาก็เฮ็ดบ่ทันเนาะค่ะต้องแยกกันออกไปผู้หนึ่งก็เฮ็ดอย่างหนึ่งผู้หนึ่งก็เฮ็ดอย่างหนึ่งเนาะค่ะ คนถ่ายคลิปก็ถ่ายไปเนาะก็เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าๆก็ประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าแขกบ่ทันมาเนาะมีแต่โต๊ะแหละที่มาตั้งแล้วก็มาเตรียมครัวเตรียมหยังเตรียมพร้อมค่ะ แม่ย่าก็บ่ได้มาเนาะแม่ย่าก็ไปอีกทางหนึ่งเนาะค่ะช่วงใกล้ปีใหม่จังซี่ก็งานหลายหลายค่ะ ก็เป็นธุรกิจครอบครัวบ่ได้ว่าใหญ่โตอิหยังมากมายดอกค่ะ ก็ซอยกันเฮ็ดมีงานเฮาก็เฮ็ดบ่มีงานเฮาก็ไปเฮ็ด อันปลูกผักปลูกหยังขายเนาะค่ะเฮาจะรอแต่อันโต๊ะจีนก็บ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าบ่ได้มีงานประจำเนาะทางนี้จะเป็นเตาอบเนาะค่ะ เตาอบกุ้งอบเนาะนี่ยายติ๋มก็มาเตรียมทางนี้ก่อนค่ะ ก็เฮ็ดผู้เดียวบ่ค่อยมีคนมาซอย เพราะว่าแม่ครัวนั่นเพิ่นติดงานไปหลายทางแบ่งกันไป อันนี้ก็เป็นอันอันไอ้ลำต้นของไอ้ตังโอเนาะค่ะเฮาใส่ส่วนของลำต้นเนาะแล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มีขิง แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ ก็จัดหม้อแบบนี้แหล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมเนาะค่ะ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่มื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เบิ่งประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ